ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเด้อ เอฟ ซี จ๋าหน้าโจรสุขุสุคน มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง ที่ว่า ได้ไปเบิ่งคลิปอันนั้นเนาะคลิป คลิปบ่าวแจ๊บ คลิปคลิปที่จริงมันเป็นคลิปของบ่าวโบเนาะที่บ่าวแจ๊บเราพาบ่าวโบไปบ้านเรา ที่สปป.ลาวเนาะ ได้เบิ่ง คลิปที่บ่าวแจ๊บพาบ่าวโบไปไปยามบ้านเนาะไปเที่ยวบ้านเนาะ บ้านเป็นตาอยู่ขนาดบ้านบ่าวแจ๊บนะยะน่าอยู่เด้อ บ้านดี ที่ดีที่สวยงามบรรยากาศดี แต่คือจั่งว่าแหละเสียอย่างเดียวก็คือว่า เศรษฐกิจของลาวมันบ่ดีคือเศรษฐกิจไทยเนาะ คันว่าเศรษฐกิจลาวดีๆนะบ้านบ่าวแจ๊บเนี่ยเป็นบ้านที่ น่าอยู่คักแรงขนาดบ้านงามนะที่ก็งาม ก็คือว่าได้เบิ่ง คลิป บ่าวแจ๊บที่เลาพาบ่าวโบไปบ้านเนาะ นั่งรถสองแถวแบกกระเป๋าพะรุงพะรังแบกอันนั้นแบกอันนี้ เฮ็ดให้เราคิดฮอดสมัยที่เรายังน้อยน้อยเนาะสมัยเมื่อ สามสิบห้าปีสี่สิบปีแต่ก่อนเนาะ คิดภาพออกเลยตอนสมัยที่เจ้าของน้อยน้อยนะ ยามไอ้รถรถขายน้ำปลามานะรถหกล้อรถหกล้อสมัยก่อนสิเป็นไม้เดะ ไอ้เบาะ เบาะตรงคนนั่งขับก็สิเป็นเบาะไม้บ่มีบ่มีประตูปิด นั่นล่ะเวลายามเห็นรถหกล้อน้ำปลามามาส่งน้ำปลามาขายน้ำปลาเนาะ เด็กน้อยก็พากันแล่นนำดากเนาะแล่นนำดากไอ้รถหกล้อที่ขายน้ำปลานะ ไปหาเกาะหาโดดขึ้นเนาะแนวแนวว่าบ้านนอกเราบ่เคยมีรถ ทางก็มีแต่ทางหินลูกรังเนาะเขาเรียกว่า ทางแดงนั่นแหละที่ ที่ทางบ่าวต้นบ่าวแจ๊บว่าแหละว่าสปป.ลาวคือมีแต่ทางแดงนั่นแหละ ที่เขาเอิ้นว่าหินแห่แหละแต่ว่าไทยเขาเอิ้นว่าทางลูกรัง คิดฮอดสมัยเจ้าของน้อยน้อยเนาะแล่นนำรถขายน้ำปลาน่ะ โบกมือทักกวักมือเรียก หยิบเอาขวดน้ำปลาไปนั่ง ริมถนนเนาะยามรถน้ำปลามาขายตามหมู่บ้านเนาะ สมัยก่อนโอ้ยคักขนาด ก็คือสมัยก่อนทางมันบ่ได้ดีคือคือสมัยนี้ แต่ว่าสมัยนี้ที่ไทยได้พัฒนาก็คือว่าที่บ่าวลาว ที่แรงงานลาวมักเว้าว่า ถนนเมืองไทยคือดีแท้บ้านนอกต่างจังหวัดทางไปนามีแต่คอนกรีตมีแต่ทางดำทางลาดยางเนาะ ก็คือว่าสมัยก่อนทางทางประเทศไทยก็เป็นคือทางประเทศลาวนั่นแหละ ดินแดง แต่สมัยนี้คือยุคใหม่เขาพัฒนาก็คือ การพัฒนาประเทศมันต้องพัฒนาไอ้พัฒนาที่ถนนหนทางก่อน คือว่าคนไทยเขา เขาเชื่อว่า ทางดี การคมนาคมดี คือการที่เราไปส่งของนะทำมาค้าขายมันสิรวดเร็วสิไวนะ ทางดีขนส่งดีเศรษฐกิจมันก็สิดีตาม นั่นล่ะ ประเทศไทย จังว่าประเทศไทยถึงได้มา มาพัฒนาเรื่องถนนก่อนให้ถนนหนทางมันมันดูดี ให้ถนนหนทางมันเรียบให้ถนนหนทางมันงาม สิได้แล่นสะดวกแล่นสะดวกแล่นปลอดภัยเมื่อเมื่อเราแล่นรถได้สะดวก การขนส่งสะดวกการขนส่งปลอดภัย ของขายดีขายไวมันก็สิเฮ็ดให้ธุรกิจในประเทศนะ การทำมาค้าขายคล่องโตขึ้นเพราะคล่องโตการทำมาค้าขายคล่องโตขึ้นก็สิเฮ็ดให้เศรษฐกิจดี เมื่อเศรษฐกิจดีประเทศประเทศเราก็สิดีไปนำจั่งซี้ล่ะ ประเทศไทยถึงได้ว่า พัฒนาเรื่องถนนหนทาง คันสมัยแต่กี้คือกับลาวนั่นล่ะก็คือว่ามีแต่ทางเกวียน ระยะทางสิบโลยี่สิบโลเนี่ยคันไปขายของก็พู้น สองมื้อสามมื้อพู้น สั่วสิไปถึงสั่วสิขายของได้และสั่วสิกลับมาฮอดบ้าน คือกันแต่สมัยก่อนมีทางเกวียนเนาะ มันมันบ่คือสมัยนี้ สมัยนี้คือประเทศไทยถึงได้มาเน้นมาเน้นเรื่อง ถนนหนทางเพื่อเพื่อว่าหยัง เพื่อว่าการขนส่งรวดเร็วปลอดภัยขายของได้ไวขายของได้หลาย ในเมื่อถนนหนทางดีมันก็แล่นทำเที่ยวได้หลายเที่ยวมาทำเที่ยวได้หลายเที่ยวก็ขายของได้หลายถนนหนหนทางดีก็มันมันสิช่วยได้จุดนี้ ขายของได้หลายเศรษฐกิจก็ดีพอเศรษฐกิจดีก็มันสิทำให้ อิหยังอะ ประเทศชาติ ได้ประโยชน์พอประเทศชาติได้ประโยชน์ คนในชาติก็ได้ประโยชน์ จั่งซี้แหละ ก็คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะเดี๋ยว อี พี หน้าก็มาว่ากันใหม่ เอาวันละนิดวันละหน่อย เฮามาเฮามานั่งคุยกันแบบ พอเป็นกระแสนะมาเปิด ทัศนคติเปิด เรื่องความคุยกันว่า พอพอได้เข้าใจเนี่ยพอได้หอมปากหอมคอเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อบ๊ายบายแล้วพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับผม